โอ้ มีปลาหนึ่งตัว ไก่
มีต้มยำ มีต้มกุ้ง
อะไรนี่
มีส้ม มี
ส้มตำ
ตำหน้าตำหลัง
ส้มตำไทย อันนี้ส้มตำลาว
ไก่
ตำปู
เขมร
ไก่ ปลาดุก ปลาร้า ปลาร้าหน้าขุน
น้องอุ้มโชว์ไก่ น้องอุ่นไม่ปากไม่ติง แซ่บบ่ลูก
ตีแซ่บ ตีไม่แซ่บ สองรส เผ็ดจัด
อ้าว อันนี้ฝอยเก่ง
รสแซ่บแบบ
ไอ้นี่มันฝอยเก่ง อะไรเนี่ย น้องแม็ก กินหรือเปล่า มีแต่ฝอยลูก
กินครับ กินฝอย กินงู
อันนี้น้องไกด์ อร่อยไหมลูก เอ้ย กินข้าวกับย่าอร่อยไหม
เป็นไง
โอ้ กินผักด้วย
เป็นไง ลูกครึ่งเกาหลี
กินไก่ด้วยลูก กินไก่ด้วย ปลาด้วย
นี่ดูนะ
ดูหน้าตาเกาหลีนะนี่ โอ้ แซ่บๆ เลยจ้า น้องอุ่นกินปลา
คนปกติเขาไม่กินแบบผักแบบนั้น
ปลาตัวใหญ่ น้องอ้ำไปไหนแล้วลูก
อาบน้ำ
เอา เขากินข้าวกันเนี่ย อาบน้ำแล้วลูก โอ้ น้องอุ้มกินผักคำใหญ่ อู้ เป็นตาแซ่บแต่ว่า เห็นไหม กินผักไหมลูก โอ้ กินโชว์หรือเปล่า คายทิ้งนะ อย่าคายทิ้งนะ <laughs> กินโชว์หรือเปล่า อย่าคายทิ้งนะ ข้าวเหนียวส้มตำ
ส้มตำปูปลาร้า
เอาไหน อันนั้นปลาอะไรอ่ะ
แค่นี้แหละ
อันนั้นแจ่ว
ไม่
อันนั้นแจ่ว อันนี้ปลาดุกนะ อร่อยนะนี่ลูก ปลาดุก
ปลาดุกปลาร้า
ปลาดุกปิ้งอร่อยนะ
ขนาด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว ใครอยากส้มตำ
โฆษณา
มาเด้อ
โฆษณาสักครู่ ฝากกดติดตามด้วย
ฝากกดติดตามน้องแม็กด้วย วันนี้น้องแม็กกินข้าวโชว์เลย
เนี่ยผม
ยายมาจากบ้านนอก
ยาย
น้องแม็กกินข้าวโชว์ ถ้ายายไม่มาน้องแม็กไม่กินข้าวเลยนะ
ว้าว
โอ้ น้องอุ้มกินผักคำใหญ่
ขอไม่กินข้าวได้ไหมอ่ะ
เอาน้องไกด์เถิบไปใกล้ๆ สิลูก ไกด์เถิบไป เถิบเข้าใกล้ๆ ยายไม่บอก โอ้ ย่าไม่ได้บอกเถิบเข้าไกลมันนะไม่ถึง อย่ากินแต่ผักนะลูก กินไก่ กินส้มตำ
ส้มตำปูปลาร้า รสเผ็ดแซ่บ
บ่นเก่ง
<laughs> บ่นเก่ง หนูน่ะกินไก่ กินปลา กินอันนี้บ้างลูก ไม่ใช่กินข้าวกับผัก กินส้มตำให้ย่าดูสิเนี่ย
เนี่ย ดูนะ เนี่ย ผมจุ่มเข้าไปทั้งมือเลย
ส้มตำไม่เผ็ดลูก
เนี่ย ไม่เผ็ดหรอก เนี่ย มันก็แค่ส้มตำปูปลาร้า
จะออกหวานๆ
ส้มตำไข่
อันนี้สมะแจะน้องอุ่น <laughs> นางสมะแจะกินปลาไหมลูกไหม
เฮ้ยอะ หวานมากเลยว่ะ
เออ
หวานมากนะ
หวานมาก
หวาน ส้มตำหวานได้ อุ้มกินเผ็ดได้ดู อุ้มกินเผ็ดได้
เฮ้ย กินเผ็ดได้ งั้นพี่ก็กล้ากินเหมือนกันแหละ
เอาเลยน้องแม็ก สู้สู้เขา
สีแดงไว้
สู้สู้เขาเผ็ดๆ น่ะ
ครับปู่
อุ้มกินเก่งนะเผ็ดๆ น่ะ
มะนาวส้มตำ
อ่ะ สู้ไหม
สู้ สู้ไม่สู้ ไม่สู้
<laughs> สู้ไม่สู้ อะไรมาไม่สู้ โอ้ กินเลย กินเผ็ดๆ จะได้แข็งแรงลูก นี่ดูอุ้มมันสู้นะนี่ ข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ส่ำนี่ละจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า บ๊ายบาย
ลูกแขน
บาย กดติดตาม
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายน้องไก่
เผ็ดเหรอไก่ เผ็ดเหรอ